เมื่อกำหนดตำแหน่งไว้เป็นตำแหน่งที่ ต้องมีผลงานวิชาการหรืองานวิจัยสาขาเกี่ยวข้องซึ่งการเผยแพร่วารสารการแพทย์ ที่มีรายชื่ออยู่ระดับ Index Medicus ซึ่งตำแหน่งระดับ สากลระดับโลกนะครับ อันนี้ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญ และอันนึงเป็นเรื่องผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดเป็นผู้เชี่ยวชาญทางยาก็ไม่มีผู้สมัครครบด้านนี้ครับ
ถ้าเขามีใบสั่งมาจากฝ่ายการเมืองบ้างไหม
ไม่มีครับ
แบ่งกันลงตัว
อ๋อไม่ครับมีการประชุมทักกันนะครับไม่มีการแบ่งครับเป็นทั้งหมดเป็นไปตามที่ทาง ท่านผู้จัดการแห่งชาตินำเสนอตั้งแต่กรรมการคัดเลือกวันนั้นครับ
ใช้เวลาพิจารณานานไหมครับท่านทั้งหมดทุกๆตำแหน่งเนี่ย
เราเริ่มประชุมการแต่งตั้งในเวลา 13 นาฬิกาครับ เสร็จสิ้นการประชุมเมื่อเวลา 14:45 นาทีครับ ก็ไม่นานครับประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับ บังเอิญตำแหน่งคราวนี้ไม่เยอะนี่ครับ มี3บวก5เป็น8บวก11เป็น19บวก9เป็น28 28บวก16ก็คือ44ตำแหน่งเท่านั้นเองครับ จำนวนตัวเลขน่าจะไม่ผิดนะฮะ
ค่ะ
คือที่ปรึกษาหมุน3มาเป็นรองผบ.ผู้ช่วยขึ้น5ผู้บัญชาการขึ้นผู้ช่วย11ผู้บัญชาการหมุนเวียน9รองผู้บัญชาการเลื่อน16ครับ
ปกติตำแหน่งที่มีการหมุนคือเรื่องของแพทย์ใหญ่ ในที่ประชุมครับ
ตำแหน่งที่ ผู้บัญชาการขึ้นผู้ช่วยครับที่เกี่ยวเรื่องของอาวุโสครับ
ตรงนี้
มันมีปัญหาอะไรทำไมต้องหยุด
เพราะเหตุผลอะไรยังไง
อ๋อไม่มีครับก็ เนื่องจากว่าในแต่ละตำแหน่งที่ระดับผู้บัญชาการขึ้นไปเนี่ยครับเมื่อเรียนแบบอาวุโสแล้วเนี่ยบางตำแหน่งทางสำนักงานชาติเห็นว่ายังมีความจำเป็นที่จะต้องให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ก็ต้องชี้แจงเหตุผลอันนี้ก็มีการทราบกัน ในแต่ละตำแหน่งครับ
อย่างนี้รองแพทย์ใหญ่อะค่ะมีการทำหนังสือร้องเรียนมาที่ก.ตร.ที่ประชุมด้วย
ครับที่ประชุมได้พูดถึงครับ
ที่ประชุมรับฟังไหมคะ
รับฟังครับ ก็เอามาพิจารณาด้วยอยู่ในวาระนี้ด้วยครับ รับฟังครับท่านประธานพูดเลยครับ เอามาพิจารณาครับ
ท่านครับระดับผู้บัญชาการภาคที่มีการสับเปลี่ยนนี่ภาคไหนบ้างครับ
ภาค2ครับ ภาค3ภาค4ภาค6ภาค8สชตครับ เป็นไปตามที่ตามเดิม
ที่บอกมาเนี่ยที่5 6 ภาคเนี่ยหมุนกันหรือว่าขยับขึ้นเป็นผู้ช่วยครับท่าน
อ๋อมีบางท่านขยับผู้ช่วยครับเช่
อย่างเช่น
นภาค6ขึ้นผู้ช่วยครับ นะครับ
ภาคสองขึ้นไหมฮะ
ภาค2ภาค2ขึ้นผู้ช่วยครับขอโทษภาค2ภาค6ครับ
ที่เหลือหมุนกันใช่ไหมครับ
ครับผมครับ โอเคนะครับครับเชิญครับมีอะไรต่อครับได้ครับ
ถามเรื่องที่ DSI อะค่ะที่เรื่องโรงพัก
ครับ